ฝันเห็นพญานาค ฝันเกี่ยวกับพญานาค มีคำทำนายว่าอะไร พร้อมเลขเด็ดให้โชคนะคะ รวมคำทำนายฝัน ฝันเห็นพญานาค ฝันเห็นพญานาคเก้าเศียร ฝันว่าพญานาครัดตัว มีความหมายว่าอย่างไร มาลองติดตามกันนะคะ ฝันเห็นพญานาค ทำนายว่า การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทางใหม่ๆ ในเรื่องของการเงินอาจได้ลาภจากคนไกล หรือได้มาจากการเสี่ยงโชค ฝันเห็นพญานาคเก้าเศียร ทำนายว่า อาจจะมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยเล็กน้อย ระวังจะพบเรื่องเดือดร้อนจากเพศตรงข้าม คนมีคู่จะมีโชคจากคนรัก อาจจะมาในรูปแบบของขวัญ ฝันเห็นพญานาคสีเขียว มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานในที่ต่างถิ่น มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเพื่อนเก่า หรือเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน ควรระมัดระวังเรื่องการใช้เงินและการใช้จ่ายด้วยความระมัดระวัง ฝันเห็นพญานาคสีแดง ทำนายว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานและที่อยู่ คุณจะได้รับการยอมรับจากผลงานที่ทำ อาจมีโชคจากการเสี่ยง ฝันเห็นพญานาคสีขาว ทำนายว่า ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจจะเจอเรื่องเจ็บป่วย หรือมีเหตุที่ทำให้รู้สึกอับอาย หรือเสื่อมเสีย ฝันเห็นพญานาคสีดำ ทำนายว่า อย่าไว้ใจใคร หรือเชื่อใจใครง่ายๆ เพราะคุณอาจถูกหลอก และได้รับโชคลาภเล็กน้อย ฝันเห็นรูปปั้นพญานาค ทำนายว่า ควรระวังในเรื่องเข้าของในบ้านที่อาจจะเกิดความสูญหาย และอาจมีเรื่องให้สูญเสียเงินทอง ฝันเห็นพญานาคในถ้ำ ทำนายว่า ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาท เพราะอาจมีเหตุให้เกิดอันตรายทั้งกับตัวเองและครอบครัว ฝันว่าพญานาครัดตัว ทำนายว่าสำหรับใครที่มีอาการเจ็บป่วย จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ คนมีเคราะห์จะหมดเคราะห์ ฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่ ทำนายว่า หากผู้ใดฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่ สื่อว่าในตอนนี้จะได้รับการช่วยเหลือจากคนแก่ ใบ้หวย รวมทั้งได้รับการติดต่อจากญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกล ได้โอกาสได้ติดต่องานกับฝรั่งต่างภาษา ตั้งใจจริงทำความดีเข้าไว้ จะบรรลุผลสำเร็จอย่างแน่แท้ ฝันเห็นพญานาคเลื้อยมาหา ทำนายว่า จะได้รับสินทรัพย์หรือมีโชคลาภจากการลุ้นโชค ส่วนประเด็นการงานก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้มีอิทธิพลเหนือกว่า คนแก่ให้ความเอ็นดู ถึงแม้กระนั้นสิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิต ฝันเห็นพญานาคสองตัว ทำนายว่า มีเกณฑ์ได้รับสินทรัพย์ รวมทั้งโชคลาภ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นข้างในบ้านจะเบาบางคลี่คลาย ฝันเห็นลูกแก้วพญานาค ทำนายว่า ให้ระวังสมาชิกในครอบครัว จะนำเรื่องตกระกำลำบากมาให้ช่วยปรับปรุงแก้ไข ฝันเห็นรูปปั้นพญานาค ทำนายว่า ระวังหัวข้อการสูญเสียทรัพย์สิน หรือทำสิ่งของในบ้านเสียหาย ฝันเห็นพญานาคเข้าบ้าน ทำนายว่า คนที่มุ่งหมายมีลูกจะสมหวัง และได้รับทรัพย์สมบัติจากการลุ้นโชค ฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำ ทำนายว่า เป็นความฝันที่ช่วยเสริมมงคล สื่อถึงการหมดเคราะห์หมดโศก ประสบพบความสุขในชีวิต ฝันเห็นพญานาคพ่นน้ำใส่ ทำนายว่า เป็นความฝันที่เตือนสติผู้ฝัน ในตอนนี้เข้าขั้นเคราะห์ ชี้แนะให้ไปทำบุญสุนทาน ผ่อนหนักให้เป็นเบา ฝันเห็นพญานาคในถ้ำ ทำนายว่า ตอนนี้จำต้องดำรงชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะถี่ถ้วน และไม่ประมาท หลบหลีกกิจกรรมเลี่ยงหรืออันตราย เลขเด็ดเสี่ยงโชคสำหรับการฝันเห็นพญานาค มีเลขหนึ่งเก้า ห้าเก้า ห้าหก ห้าหกเก้า หกห้าห้า หกแปดห้า ยังไงก็ตาม บางทีฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ